สวัสดีครับ นี่นะครับ ชะอมที่เราปลูกไว้ <coughs> ก่อนหน้านี้นะครับ นี่ เริ่มมียอดเริ่มโตแล้วครับ ส่วนนี้นะครับ <coughs> ล็อตใหม่ของวันนี้นะครับ อันนี้ก็คือ ได้จากที่ผมตัดผักไปขายนะครับ ตัดผักตัดอะไรไปขายแล้วก็เก็บสะสมครับ นี่ครับได้มาอีกหนึ่งล็อตครับ ก็ที่เอาผักไปขายก็อยู่ในท้องตากล้องด้วยครับ ค่าขนมค่าอะไรเนาะแล้วก็นี่ครับได้มาอีกหนึ่งล็อตนะครับ ค่อยๆทำไปครับ ทีละนิดทีละหน่อย อันนี้ครับ อันนี้ก็เดี๋ยวเริ่มนะครับเริ่มนะครับ ต่อไปก็น่าจะได้เอาไปจำหน่ายเหมือนกันครับ ส่วนนี้ได้มานะครับ ส่วนที่เหลือนั้นอยู่ในท้องตากล้องนะครับ